สวัสดีครับวันนี้นะครับผมจะมาแก้ไขนะครับพี่ๆท่านไหนนะที่ใช้เครื่องอบผ้านะแล้วแบบในห้องที่เราอบอยู่เนี่ยมันมีความชื้นเยอะหรือว่ามีแบบลมร้อนออกมาเยอะแล้วอุนะครับผมนะครับก็เดี๋ยวนี้จะมาทำการแก้ไขให้ชมกันนะครับผมนะครับแต่ก่อนอื่นเนี่ยผมขอเกริ่นก่อนว่าทำไมนะผมถึงต้องมาแก้ไขใช่ไหมครับเดิมเนี่ยนะครับเจ้าเครื่องอบผ้าเนี่ยมันก็ตั้งของมันอยู่ตรงนี้นะ นี่ครับแล้วก็ทำงานอยู่ในห้องบริเวณห้องครัวข้างหลังนะครับผมตอนที่ผมทำบ้านเนี่ยออกแบบให้มีพัดลมตัวนี้อยู่นะครับพัดลมดูดอากาศประมาณ12นิ้วนะครับตัวนี้นะซึ่ง พัดลมดูดอากาศเนี่ยนะครับผมคิดว่ามันอ่ะ สามารถดูดความร้อนออกไปได้หมดนะหรือว่าความชื้นออกไปได้หมดนะครับเพราะว่าเวลาอบผ้าเนี่ยมันจะมีทั้งความชื้นทั้งความร้อนนะครับทีนี้นะครับเหตุที่เกิดขึ้นนะครับ เพราะว่าแม่บ้านนะมาทำความสะอาดครัวแล้วขึ้นไปบนตู้ข้างบนนี้ครับ ปรากฏว่าเชื้อแบบมันขึ้นราเต็มไปหมดเลยครับเพราะว่าต้นเหตุเนี่ยมันมาจากเครื่องอบผ้านะครับซึ่งไม่รู้เลยนะใช้มาประมาณ4ปีแล้วนะ แล้วก็แบบเอ๊ะเราจะทำยังไงดีนะในการแก้ปัญหาใช่ไหมผมก็เลยไปเจอนะครับอะไหล่เก่าที่เขาแถมมากับตัวเครื่องนะซึ่งมันเป็นท่อลมนะครับเนี่ยมันจะเป็นชุดท่อลมตัวนี้นะครับมันจะเป็นชุดท่อลมมาให้แต่ว่า สายที่เขาให้มาเนี่ยมันจะสั้นนะครับประมาณ1.50 เมตร 2 เมตรเองนะครับซึ่ง ผมเนี่ยไม่สามารถที่จะติดข้างหลังตรงนี้ได้นะเพราะว่าด้านหลังบ้านเนี่ยมันมีเพื่อนบ้านนะผมไม่อยากเอาลมร้อนเป่าไปทางบ้านเขานะผมก็เลยตัดสินใจว่าเดี๋ยวผมนะครับจะเดินท่อใหม่นะยาวไปเลยครับตั้งแต่ตรงนี้นะไปตรงนู้นเลยตรงพัดลมตรงนู้นเลยนะครับประมาณ10กว่าเมตรได้นะครับก็เดี๋ยวมาดูกันว่าต้องใช้อะไรบ้างนะครับแล้วก็วิธีการทำยังไงนะครับเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูแบบค่อนข้างละเอียดนิดนึงนะเผื่อว่าพี่ๆท่านไหนที่เจอปัญหาเหมือนผมนะที่เอาเครื่องอบผ้าไว้ในบ้านนะแล้วอยากจะแก้ปัญหานะครับก็เอาอุปกรณ์ของผมนะไป adapt ใช้ได้นะครับผมนะครับโอเคครับยังไงผมก็ฝากกดติดตามช่องไว้ด้วยนะครับผมนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปเริ่มกันเลยนะครับ ครับอุปกรณ์ที่ต้องใช้นะครับอันดับแรกเลยก็คือเป็นชุดที่เขาแถมให้นะเนี่ยเขาจะมีชุดนี้มาให้นะครับที่เป็นท่อลมนะครับในชุดเนี่ยเขาก็จะมีตัวข้างหลังนะเป็นตัวนี้นะครับ นี่นะครับอุปกรณ์ที่เขาให้มานะจะมีเท่านี้นะครับก็คือเป็นท่อขาวนะ4นิ้วเหมือนกันนะครับแต่เนี้ยคือเขาจะมีให้มันจะยาวประมาณ2เมตรนะไม่เกินนั้นนะครับผมนะครับ แล้วก็จะมีเป็นฝานะครับแล้วก็จะมีเป็นตัวนี้ไอตัวนี้ก็คือตัวที่ เอาไว้เปลี่ยนระหว่างช่องลมนะคือเครื่องอบผ้ามันจะมีช่องด้านหน้าตรงนี้นะกับช่องด้านหลังที่อยู่หลังเครื่องนะครับแล้วก็เอาฝาเนี่ยนะครับออกแล้วก็เอาฝาข้างหลังมาอุด ตรงนี้นะให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็เอาตัวนี้ไปติดข้างหลังแทนนะครับแล้วก็ต่อท่อออกมานะเพื่อจะเอาลมเนี่ยนะครับให้มันวิ่งไปตามท่อนะครับผมนะครับอุปกรณ์ที่ใช้ของเครื่องจะมีให้เท่านี้ส่วนอุปกรณ์ที่ผมซื้อเพิ่มนะนี่ครับจะมีตัวนี้นะครับ อันนี้จะเป็นเหมือนกับตัวประกบกับผนังนะเพราะผมจะไปเจาะติดกับกำแพงนะบริเวณที่ผมจะไปเจาะติดนะครับมันจะอยู่ตรงนู้นครับผมเล็งไว้ละข้างบนของพัดลมตัวใหญ่นะครับเดี๋ยวจะมาให้ออกตรงนี้ข้างบ้านนะครับ ซึ่งอุปกรณ์ที่เราซื้อเพิ่มเนี่ยนะครับมันก็มีแค่ตัวท่ออย่างเดียวนะครับซึ่งท่อบ้านเราก็จะเป็นสีเงินแบบนี้นะครับ อันนี้ผมซื้อมานะครับ 1.5 เมตรนะ ซื้อมาเยอะอยู่นะเนี่ยครับ น่าจะประมาณ6ชุดได้นะ 6-7 ชุดนะครับ ก็รวมๆที่คำนวณเนี่ยประมาณ10-12 เมตรนะครับ ซื้อเผื่อมาก่อนนะครับผมนะครับ อันนี้ไปหาซื้อตามแอปอะไรได้เลยนะ เดี๋ยวอาจจะทิ้งพิกัดไว้ให้ในคลิปนะครับผมนะครับ แล้วก็มีเทปอลูมิเนียมนะ แค่นี้นะครับ แค่นี้เองนะที่ใช้นะครับ ก็โอเคครับ เดี๋ยวผมจะทำการติดตั้งโดยการเจาะพุกนะครับ ผมจะขึ้นแนวนี้นะ ตรงนี้ขึ้นไปนะครับ แล้วผมก็จะเลี้ยวขวาปุ๊บไปนู่นเลยยิงยาวเลยนะครับ อีกอย่างหนึ่งนะ ลืมบอกอีกอย่างนึงต้องใช้นะครับ ถ้าใครไม่มีก็คือนี่ครับ ตัวดอกที่เอาไว้เจาะรูนะนี่ครับ อันนี้นะครับจะเป็นดอกที่เอาไว้เจาะรู100 มิลนะ หรือประมาณ4 นิ้วนะครับผมนะครับ ดอกมันจะเป็นรูปร่างหน้าตาแบบนี้ครับ นะครับ ดอกจะเป็นรูปร่างหน้าตาแบบนี้นะครับ ดอกใหญ่เลยเป็นดอกเจาะปูนนะครับ แล้วก็แหวนนะครับ อันนี้จะเป็นเข็มขัดสเตนเลสนะที่เอาไว้รัดนะครับผมนะครับ นี่นะ ผมจะใช้วิธีการยึดเข็มขัดเนี่ยเข้ากับโครงเหล็กของผมนะแต่ละโครงนะครับเนี่ย1 2 3 4 5ยึดไปเรื่อยๆนะแล้วก็ดึงท่อไปตรงนู้นนะครับผมนะครับ โดยที่ผมจะเอาน็อตเนี่ยมาร้อยเข้าไปในรูตรงนี้นะนี่นะครับร้อยเข้าไปในรูที่เขามีรูตัวปรับระดับไว้นะครับนี่ตรงนี้นะเอาน็อตปักเข้าไปเลยแล้วก็ขันอัดเข้าไปเลยนะครับผมนะครับ แต่เอาก่อนอื่นเนี่ยเดี๋ยวผมขออนุญาตเปลี่ยนเจ้าตัวนี้เป็น ท่อที่ออกหลังก่อนนะครับผมนะครับ ครับเครื่องอบผ้าแต่ละรุ่นเนี่ยมันจะมีช่องลมข้างหน้าข้างหลังใช่ไหมครับแล้วมันจะมีฝาปิด อันนี้คือใช้วิธีการดึงมาตรงๆนะครับ พอดึงมาแล้วฝามันจะเป็นแบบนี้นะครับเนี่ยมันจะติดอยู่แบบนี้นะครับ จากนั้นนะครับให้เรามาข้างหลังเครื่องนะเราก็ดึงตรงนี้นะหลังเครื่องนี้เขาปิดไว้นะครับเราดึงมานะครับ ดึงมาได้เลยนะครับ ตรงๆเนาะนะครับ เนี่ยดึงมาเลยนะครับ มันจะมีฝุ่นผ้าเนี่ยเต็มเลยแล้วก็ออกก่อนนะครับ แล้วก็ไปติดข้างหน้าแทนนะครับนี่นะ จากนั้นนะครับ ก็ฝาที่เราถอดมาจากข้างหลังนะ ให้เรามาปิดข้างหน้าแทนนะครับ แบบนี้เนาะ นะครับ แค่นี้นะครับ เนี่ยลมก็ไม่ออกแล้วครับ ครับ แล้วเราก็เอาชิ้นส่วนตรงนี้นะประกอบเข้าไปข้างหลังเครื่องนะครับ นี่มันก็จะมาออกข้างๆแบบนี้นะครับ นี่นะครับ ตอนนี้ผมต่อไปแล้ว ท่อจะออกในลักษณะแบบนี้นะครับ นี่นะแล้วก็มาออกข้างๆนะครับ จากนั้นเราก็เอาเครื่องอบผ้าผลักเข้าไปที่เดิมได้เลยนะครับผม จากนั้นนะครับ เราก็เอาท่อที่เราซื้อมานะมาสวมเข้าไปนะครับ แล้วก็ใช้เข็มขัดรัดนะครับ นี่นะ อันนี้ก็คือเป็นตัวอย่างนะที่ผมทำการล็อกนะครับ ผมจะทำแบบนี้ทุกอันเลยนะครับ ล็อกตามแนวที่ผมคิดไว้นะ ก็คือขึ้นแบบนี้แล้วก็ลากไปนู่นเลยนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ว่าตอนที่ผมรัดเสร็จแล้วแนวท่อจะเป็นยังไงนะครับผมครับ แต่นี่อันนี้ก็คือเบื้องต้นนะเนี่ยแบบนี้เนาะ แล้วเราก็ล็อกตรงนี้ติดได้เลยนะครับ นี่นะก็ท่อเนี่ยนะครับ ความยาวของท่อเนี่ยมันอยู่ที่ว่าเรา จะเอาท่อไปออกตรงไหนนะครับ แล้วเราก็วัดระยะให้ดีนะครับ แล้วก็ไปซื้อท่อมานะ ตามความยาวที่เราต้องการนะครับผมนะครับ โอเคครับ ก็เดี๋ยวผมขออนุญาตยึดท่อเข้ากับ ตัวเครื่องนิดนึงนะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะเดินตามแนวที่ผมคิดไว้นะครับผม เดินขึ้นมาล็อกเสร็จแล้วหนึ่งตำแหน่งนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการต่อท่อโดยใช้เทปอลูมิเนียมนะ จริงๆอ่ะมันจะมีข้อต่อนะที่เป็นเสียบแบบนี้แล้วก็ไปเสียบเป็นตัวผู้สองฝั่งครับ เสียบตรงนี้แล้วก็เอาไปเสียบต่อนะ แต่ผมไม่ได้ทำอย่างนั้นนะ ผมจะเอาอันนี้มาประกบกันเลยนะ แล้วก็เดี๋ยวเอาเทปอลูมิเนียมพันให้มันต่อกันนะครับ นี่นะครับผมตัดเป็นเทปอลูมิเนียมออกมาแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะต่อเข้าไปนะ กับตัว ท่ออีกอันหนึ่งนะครับ นี่ครับ นี่ครับเวลาต่อเสร็จก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะมองเป็นกลมกลืนกันไปเลยนะครับผมแล้วก็เราก็ไปเดินต่อได้เลยครับเดินท่อต่อไปจากที่เราเดินค้างไว้ได้เลยครับ ก็ล็อก เนี่ยครับก็เดินต่อไปได้เลยนะครับนี่นะตอนนี้เดินมาเดี๋ยวจะเดินขึ้นไปข้างบนนะครับผม ครับตอนนี้ผมก็เดินห่วง หรือว่าเข็มขัดรัดท่อนะครับตามจุดที่ผม นะครับต้องการจะรัดไปหมดแล้วนะทีนี้เดี๋ยวเราจะมาเจาะผนังกันนะครับผมนะครับตรงนี้เนาะนะครับ ครับตอนนี้ผมก็เจาะรูเสร็จแล้วนะนู่นนะครับรูนู่นนะครับเดี๋ยวผมจะเอาอะแดปเตอร์ตัวนี้นะไปใส่นะครับผมนะครับเข้าไปที่ตัวรูที่เราเจาะนะครับเพื่อเป็นตัว รับ ท่อลมนะครับ ครับอันนี้เดี๋ยวก่อนใส่ผมจะตัดซีลนะที่เป็นลูกกลมๆแบบนี้นะ ติดระหว่างเจ้าตัวอะแดปเตอร์กับผนังครับมันจะได้ไม่มีลมลอดออกมานะครับผมนะครับนี่นะแล้วค่อยเอาไปยึดติดกับตัวกำแพงนะครับ ครับตอนนี้ผมประกอบเสร็จแล้วนะแข็งแรงทีเดียวนะครับแล้วก็จะเห็นได้ว่าข้างๆเนี่ย มันจะมีซีลหนาๆอยู่นะเห็นไหมนะครับ อันนี้คือเอาฟองน้ำมาตัดนะนี่ครับ ก็ใส่ไปได้เลยนะครับนี่นะหรือว่าใครจะไปหาซื้อซีลแบบนี้มาใส่ก็ได้นะน่าจะมีขายอยู่นะครับผมนะครับโอเคครับก็เดี๋ยวผมจะเดินท่อ นะครับที่ผมร้อยห่วงไว้นะเอาท่อมาร้อยในห่วงนี้แล้วก็มาต่อเข้าตรงนี้นะครับผม ครับตอนนี้เราก็เหลือแต่ใส่ฝานะครับนี่นะใส่เข้าไปได้เลยนะครับ เรียบร้อยครับนี่เรียบร้อยครับสวยงามนะครับก็เดี๋ยวเรายึดน็อตก็ แน่นหนาแล้วนะครับผมนะครับอันนี้ก็ติดไปแล้วนะประมาณนี้เลยนะครับ ครับตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะครับหลังบ้านร้อนมากนะครับ ครับตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวไปดูผลงานกันนะไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงบ้างนะนี่ครับ เดินขึ้นไปแล้วนะแล้วก็ตรงไปเลยครับตรงไปข้างบนเลย ตามที่เราคิดไว้นะครับ นะครับ นี่แล้วก็ไปออก ข้างบ้านนะครับ ข้างบ้านก็จะเป็นฝาแบบนี้นะครับนี่ อาจจะไม่สวยมากนะ แต่รับรองใช้งานได้แน่นอนครับ เดี๋ยวเราไปลองเปิดเครื่องอบผ้ากันนะครับ อันนี้เป็นเครื่องอบนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเปิดนะครับ ผมจะเปิดสตาร์ทนะครับ สักพักมันจะมีลมออกนะครับ นี่ไปแล้ว เดี๋ยวเราไปดูกันนะว่าฝาเปิดไหมนะครับ นี่ตอนนี้ฝา ออกมาแล้วครับ ฝาแง้มออกมาแล้วนะเห็นไหม ใช้งานได้แล้วนะครับ นี่นะครับ ครับใช้งานได้แล้วนะ ตอนนี้ในห้องก็ไม่ร้อนแล้วนะ เพราะว่าลมมันถูกระบายไปข้างนอกแล้วนะครับผมนะครับ ก็เดี๋ยวผมติดแป๊บนึงนะครับ นี่นะครับ ก็ประมาณนี้เลยนะสำหรับวิธีการที่เราจะเอาลมร้อนนะออกไปนอกบ้านนะ โดยวิธีการที่เราใช้ท่อระบายลมนี้นะครับ ผมซื้อมานี่ประมาณ 12 เมตรนะครับนี่นะ ไปนู่นเลยนะ ออกไปข้างนอกนะครับ ตามที่ลงไว้ได้ให้ชมในคลิปนะครับ ก็ลองดูนะครับหวังว่าพี่ๆที่เจอปัญหาเหมือนผมเนี่ยนะครับ จะ มาเจอวิธีนี้แล้วก็ลองเอาไปประยุกต์ใช้กันได้นะครับ ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ใช้งานอย่างเดียวนะครับผมนะครับ ก็ฝากไว้สักคลิปนึงนะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตามช่องไว้ด้วยนะครับ แล้วเดี๋ยวยังไงนะครับ เรามาเจอกันคลิปหน้านะสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ ไปแล้ว บ๊ายบาย